อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ จากสถานการณ์โควิด-19 ในประเทศไทยและทั่วโลกยังคงมีการแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่อง ทำให้หลายคนอาจไม่สามารถกักตัวเองอยู่ในที่พักได้ เพราะบางคนจำเป็นต้องเดินทางไปทำงาน บางคนต้องไปเรียนหนังสือ หรือต้องทำกิจวัตรประจำวันอื่นๆ และสำหรับใครที่จำเป็นต้องเดินทางไปพื้นที่เสี่ยงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ กังวลว่าโควิด-19 ติดทางไหนได้บ้าง ในวันนี้จะพาไปทำความรู้จักกับช่องทางการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2019 สาเหตุของการเกิดโควิด-19 และการป้องกันดูแลตัวเองจากโควิด-19 ไปชมกันเลยค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ผมนายซอลาฮุดดีน ฮะยีฮามิ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโลโบะบะซาอำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาส โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2019 หรือว่าโควิด -19 สามารถแพร่จากคนสู่คน ผ่าน ทางละอองน้ำมูกน้ำลายจากจมูกหรือปากซึ่งออกมาขณะที่ผู้ติดเชื้อไอจามหรือพูด ทำให้ผู้ที่หายใจเอาละอองเหล่านี้ไปติดเชื้อตามไปด้วย แต่ละอองเหล่านี้ค่อนข้างหนักลอยไปไม่ไกล และตกลงสู่พื้นอย่างรวดเร็ว การรักษาระยะห่างจากผู้อื่นอย่างน้อย1 เมตรและสวมใส่หน้ากากอนามัย จึงเป็นวิธีช่วยป้องกันโควิด -19 ได้ในข้างต้นเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2019 ติดต่อกันได้ง่ายก็คือ ตำแหน่งเซลล์แรกที่โควิด -19 เข้าไปโจมตีไวรัสจะเข้าไปเกาะที่เซลล์ ในเยื่อบุจมูกและขนจมูก ทำให้เซลล์ไวรัสแพร่กระจายผ่านการหายใจเข้าออกอย่างไรก็ตามละอองที่ตกลงสู่วัตถุและพื้นผิวต่างๆเช่น ราวบันไดลูกบิดประตูหรือพื้นโต๊ะก็สามารถทำให้ติดเชื้อโควิด -19 ได้เมื่อเราเอามือไปจับพื้นผิวเหล่านั้นแล้วมาจับตาจมูกหรือปากจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมทุกคนจึงหมั่นล้างมือด้วยสบู่ หรือใช้สเปรย์แอลกอฮอล์หรือเจลแอลกอฮอล์ถูพื้นบ่อยๆจะเห็นได้ว่าโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2019 สามารถติดต่อกันได้ง่ายและยังไม่แสดงอาการใดๆเราจึงควรป้องกันและดูแลตัวเองให้ดีที่สุดและให้ห่างไกลกับไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 ให้มากที่สุดครับผมในฐานะ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโลโบะเบอร์ซาก็อยากจะประชาสัมพันธ์นะครับให้กับประชาชนทุกกลุ่มอายุ มารับวัคซีนให้มากที่สุด เท่าที่จะมากได้นะครับเพื่อให้เชื้อโควิด -19 หมดไปในที่สุดนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฟาติมอซาริเรแมรองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลละโบ๊ะซา รักษาการปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลละโบ๊ะซานะคะ ในส่วนของสถานการณ์การแพร่ระบาดของ โควิด -19 นะคะ ในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลละโบ๊ะซาของเรานะคะ ได้มีมาตรการป้องกันในพื้นที่ตำบลละโบ๊ะซานะคะ มาตรการที่1นะคะก็คือการประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนในตำบลให้ดูแลสุขภาพ โดยการใส่แมสหน้ากากอนามัย และล้างมือบ่อยๆนะคะ 2นะคะก็คือการรณรงค์ให้ประชาชนฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อโควิด -19 3 ก็คือ จัดสถานที่กักกันนะคะ local quarantine ให้กับกลุ่มเสี่ยงที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด นะคะ 4นะคะก็คือประสานงานกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลละโบ๊ะซานะคะในการเฝ้าดูแลและติดตามประชาชนกลุ่มเสี่ยง ในฐานะรองปลัดนะคะรักษาการปลัดอบต.ละโบ๊ะซานะคะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะประชาชนในพื้นที่ตำบลละโบ๊ะซาของเรานะคะร่วมกันไปฉีดวัคซีน ป้องกันโรคโควิด -19 ทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ
แม้ว่าไวรัสสายพันธุ์ใหม่โคโรนาที่กำลังระบาดอย่างหนักไปทั่วโลกและทั่วประเทศไทยทำให้มีผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก แต่ไม่ต้องตระหนกตกใจเกินไปนะคะ เพราะเราทุกคนสามารถช่วยกันป้องกันให้ห่างไกลจากโควิด -19 ได้ หากเรารู้จักการป้องกันและการดูแลตัวเองให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบัน คนไทยและทุกคนบนโลกนี้จะต้องผ่านพ้นเรื่องนี้ไปด้วยกันนะคะ โดยการปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างมีสติ ไม่มีใครช่วย หากเราไม่ช่วยกัน อีกไม่นานโลกจะกลับมาสดใส และพวกเราก็กลับมามีชีวิตประจำวันดังเดิม ขอบคุณค่ะ